ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนักธุรกิจชาวไร่อ้อยบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมากระตุ้นการปิดแปลง นะครับ ปี 2568/69 นะครับ หลังจากสิ้นสุดฤดูกาลปิดหีบอ้อยนะครับ 67/68 แล้วต่อจากนี้ไปนะครับ มันจะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของอ้อยปี 68/69 ที่เราจะต้องการผลผลิต เพราะฉะนั้นการปิดแปลงก็คือนะครับ เราจะต้องปิดกิจกรรมทุกชนิด เพื่อจะให้ผลผลิตอ้อยเนี่ยสมบูรณ์ที่สุดก็คือการจัดการอ้อยทั้งหมดนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ แปลงไหนที่ยังไม่ระเบิดดานนะครับ ก็ให้ท่านระเบิดดานนะครับ แปลงไหนที่ยังไม่ใส่อินทรีย์ใส่โดโลไมต์ให้เร่งใส่นะครับ ภายในเดือนนี้เลยนะครับ ไม่เกิน 31 พฤษภาคมต้องจบให้ได้นะครับ เพราะว่า สุดท้ายของอ้อยที่ต้องการสูงสุดก็คือการจัดการเร็วที่สุดนะครับ เนื่องจากช่วงที่เขาอายุน้อยๆอยู่เนี่ยเราต้องใส่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ให้เขาครบโดยที่เขาจะต้องไป ทำกิจกรรมในตัวของเขาเองก็คือการเจริญเติบโตสร้างป้อง นะครับ สร้างใบสร้างลำต้นนะครับ สร้างรากทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องปิดแปลงให้เร็วที่สุดนะครับ ขอให้พวกเราใส่ใจในเรื่องนี้นะครับ แล้วผลผลิตก็จะตามมา นอกนั้นเป็นหน้าที่ของอ้อยจะเจริญเติบโตนะครับ เพราะเราให้ทั้งเคมีให้ทั้งอินทรีย์ให้ทั้งโดโลไมต์และกบโคลนเพื่อรอให้รถตัดลงตัดได้อย่างสม่ำเสมอและไม่สูญเสียนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเชิญชวนทุกท่านนะครับมาช่วยกันนะครับ ลงแปลงทุกๆวันนะครับ ตอนนี้แปลงไหนที่คิดว่าอยากได้อ้อยที่ ผลผลิตสูงที่สุดนะครับอ้าวอยากได้ปุ๋ย เพิ่มสักหน่อยได้ไหมนะครับ ติดต่อที่นักส่งเสริมนะครับ แล้วก็อินทรีย์วัตถุเพียงพอไหมแนะนำนะครับ อินทรีย์วัตถุเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าเขาคือตัว ที่ช่วยให้ จุลินทรีย์ทำงานในดินได้ดีที่สุด และอ้อยเจริญเติบโตได้ดีที่สุด ฉะนั้นร่วมกันปิดแปลง 31 พฤษภาคมนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ